สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน วันนี้สมศรีก็จะมาเล่าประสบการณ์ 2 วันที่แล้วให้ฟัง ได้ยินแต่ข่าวไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดกับครอบครัวของสมศรีค่ะ แต่ก็ไม่ได้เกิดกับสมศรีโดยตรงหรอกนะ เพราะว่าเกิดกับลูกสะใภ้ที่ว่าพวกมิจฉาชีพเรื่องโอนเงิน เกือบไป คือว่าลูกสะใภ้รู้เท่าไม่ถึงการ คิดจะไปกู้เงินในแอป 20,000 มันบอกให้ต้องมีเงินเดินในบัญชี มันถึงจะโอนเงินให้ ตอนนั้นสมศรีก็ไม่ได้อยู่บ้าน เขาคิดยังไงก็ไม่รู้เขาจะไปกู้เงิน เขาก็เลยให้ปู่ คือพ่อปู่น่ะ คือแฟนของสมศรีนี่แหละ โอนเงินเข้าไปให้ 50,000 ถ้าบัญชีเดินเมื่อไหร่เขาจะโอนให้ ปู่ก็ไม่ได้ถามหน้าถามหลัง ไม่ได้ปรึกษาใครเลยก็โอนให้ไป 50,000 รู้ไหมคะ 50,000 พอโอนเข้าไปปุ๊บ มันก็ทำคลิป มันก็มีเขียนในไลน์เนี่ยคุยกันมา ว่าอีก 10 นาทีจะโอนให้นะ จะโอนเงินคืนให้ พอดีช่วงจังหวะนั้นสมศรีกลับมาบ้านพอดี กำลังเห็นลูกสะใภ้โอนเงินอยู่ก็ถามว่าจะทำอะไร ก็บอกว่าแม่หนูจะกู้เงินในแอป แอปไหน แอปธนาคารกรุงเทพ 20,000 เขาบอกให้โอนเงินเข้าบัญชีก่อน แล้วก็จะโอนคืนให้ นี่ก็บอกว่า อ้าวไม่ใช่โดนหลอกเลยหรือ เขาก็บอกว่าไม่ใช่หรอกแม่ 10 นาทีเขาจะโอนเงินคืนให้ นี่ก็เลยถามว่าเคยดูข่าวบ้างไหม เขาโกงกัน มิจฉาชีพมีเยอะแยะช่วงนี้ ก็เลยบอกให้ลูกสะใภ้กดเข้าไปเช็คยอดเงินดูซิว่ายังอยู่ไหม ลูกสะใภ้ก็กดเข้าไปเช็คยอดเงินดู ปรากฏว่ามันดึงเงินไปหมดแล้ว เหลือเงินอยู่ 9,000 ก็เลยบอกว่าโอนเงินคืนมาให้แม่เลยเร็วๆ โอนเงินคืนเดี๋ยวนี้ ก็พอดีช่วงจังหวะนั้นก็ได้คืนมา 9,000 แล้วเงินที่ปู่โอนให้ก็ไม่ใช่เงินของปู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเงินของเจ้าเฒ่าแก่ที่ทำงาน เขาเอาไว้ให้จ่ายเวลาเข้ามาซื้อเอาลอตเตอรี่มาขึ้นเงิน สมศรีก็จะมีประสบการณ์เล่าให้ฟังแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ